ใจมา อ่านคิดเฉยเลย
อ่ะเริ่มค่ะ
อ่ะ
มา
ไหนนุนิวจ๋าวันนี้คว้า2รางวัลไปเลยจุกจุก
จากที่กดดันอยู่แล้วกดดันกว่าเดิมอีก
กด
วันนี้มีคนเชียร์มากเลย
เอาไปเลยสอง
เออ
ก็วันนี้ได้รางวัลแรกเป็นรางวัลไทย Global Rising Star ครับส่วนอีกหนึ่งรางวัลก็เป็นรางวัลขวัญใจมหาชนครับ
ไทย global อันนี้คือปีที่
ปีที่ 2
ถูก
ว้า
แล้วที่รางวัลนี้
ต้อง
เป็นไงบ้างลูกเอาไทย Global Rising Star ก่อนจะบอกว่า Nine En เป็นปีแรก
ที่มอบรางวัลนี้ให้
ที่มีรางวัลนี้และมอบให้นุนิวคนแรกด้วย
คนไทยคนใหญ่อีกแล้ว
คนไทยคนแรกค่ะลูกคนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
ในโลก
ในโลก
ได้รางวัลนี้เป็นคนแรกในโลกเลย
เออ
ปีหน้าไม่มีแล้ว
มี
ตัดออก
มี แล้วเราคนเดียวไปเหรอ
ได้คนเดียว ก็ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยครับของ Nine Entertain Award ที่มอบรางวัลนี้ให้ผมที่ เล็งเห็นถึง ความตั้งใจในการ ทำงานละกันครับในการผลิตผลงานออกมาในการ ปฏิบัติตัวต่างๆด้วยใช่ขอบคุณมากๆเลยผมก็รู้สึกดีใจมากจริงๆแล้วไทย Global Rising Star ก็เป็นรางวัลที่ผมก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันครับจริงๆขวัญใจมหาชนก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน
เออ
ใช่เป็น2รางวัลที่ได้รับแล้วแบบดีใจมากๆแล้ว Nine Entertain Award ก็เป็นงานที่ใหญ่มากๆด้วย
จริงๆมันเป็นปีที่2แล้วทำไมปีนี้เราถึงไม่เข้าข้างตัวเองสักนิดว่าเอ้ยจะเป็นเราอีกล่ะ
ไม่ <laughs> ไม่เลยเมื่อกี้คือแบบอึ้งมากแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องบนเวทีด้วย <laughs> ไม่รู้เป็นขวัญใจมหาชนได้ยังไง
เออ
แต่ว่าแบบก็นั่นแหละครับเป็นความตื้นตันใจเป็นความตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าด้วยแหละ ด้วยความที่เป็นขวัญใจมหาชนเลยเนาะแล้วมันก็เลยรู้สึกประหม่าตัวเองบนเวทีใช่คำว่าขวัญใจมัน กดดันนิดหน่อย
จริงๆนุนิวพูดบนเวทีว่าเราศรัทธากับคำว่าขวัญใจมหาชนมาก
ใช่ศรัทธามากๆครับเพราะว่า เหมือนการจะเป็นขวัญใจของใครสักคนหรือว่าเป็นแล้วยิ่งเป็นมหาชนด้วยมันไม่ได้ง่ายเลยครับมันต้อง แบบเหมือนมีการประกอบกันของอะไรหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะทั้งการวางตัวการปฏิบัติตัวความพยายามความตั้งใจความและแบบ อะไรหลายๆอย่างเลยครับซึ่งมันไม่ง่าย
แต่จริงๆพอเป็นชื่อนุนิวชวลิตเองก็มีศิลปินหลายท่านอยากจะมา feat ด้วยอยากจะร่วมงานด้วยนะ
ผมก็อยากเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีคิว
เออ
<laughs> ใช่แต่ว่าแบบ คือตั้งแต่ที่ผมเป็นศิลปินมาเริ่มจริงจังทางสายเพลงก็ได้ feat กับศิลปินท่านอื่นหลายท่านแล้วแต่ว่ายังมีอีกหลายท่านมากๆที่อยากจะร่วมงานด้วยครับ อืม
มีอาจมีในดวงใจที่เราอยากจะแบบ กระซิบบอกได้ไหมว่าเอ้ยเป็นใครเผื่อเขาแบบเห็นแล้วแบบได้เลยอ่ะ
คือถ้าศิลปินในดวงใจนะก็จะมีแบบพี่นนท์ธนนท์พี่โบกี้ไลออนพี่ทอยแล้วก็พี่เจฟแต่ว่า
อ๋อ เออ อ่า
ตอนนี้เหมือนจะขาดอยู่หนึ่งท่านที่ยังไม่ได้ร่วมงานก็คือพี่โบกี้ไลออน
อ่า
พี่เจฟ พี่เจฟก็แบบเจอกันบ่อยนะแต่พี่โบกี้ไม่ค่อยได้เจอเลยพี่นนท์ก็เคยร้องเพลงด้วยแล้วพี่ทอยก็เคยแต่งเพลงให้แล้ว
อ่า อ่าก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปเหมือนกัน
ขาดพี่โบกี้ครับ
แต่พี่โบกี้เรามีแอบดีลไว้หรือยัง
ที่อยากร่วมงานด้วย ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่รู้ทางค่ายว่ายังไงบ้าง
แต่ว่าประกาศตรงนี้ได้นะเพราะว่าพี่อาจโบกี้อาจจะเห็นแล้วเขาก็อาจจะแบบเอ้ยติดต่อมาเลย จ้ะ
พี่โบกี้แต่งเพลงให้ผมหน่อย
<laughs> เอาพูดถึงเพลงใหม่ของเราหน่อย
เพลงอ๋อเพลงใหม่เรามีเพลงเลย อ๋อประกอบถ้าเพลงใหม่ของผมนะตอนนี้มี2ครับ
อ่าอ่า
มี2+1
อ่า
ก็คือซิงเกิลที่5ของผมเพลงจงนิรันดร์ครับอันนี้ก็ปล่อยประมาณ2อาทิตย์กว่าๆแล้วแล้วก็ได้ออมนะครับมาเล่นเป็นนางเอก MV ให้ใช่แล้วก็เพลงประกอบซีรีส์ OST เพลงแรกของซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับชื่อเพลงว่าเหนือฟ้า
อืม
ก็ปล่อยไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยครับ
ได้เลยลูก
สดๆร้อนๆเลยคือเพลง I Trust You ครับเป็น OST เพลงที่2ของซีรีส์ข้ามฟ้าครับก็ได้พี่ต้าอู่มาร้องไห้ พอมาก
เรียกว่าข้ามฟ้าตอนนี้กระแสตอบรับก็ดีมากเหมือนกัน Nunew เป็นไงบ้างลูกเทรนโลกทุกวันทุกตอนที่ออกเลย
ก็ ชื่นใจครับอย่างเมื่อกี้บนเวทีก็พูด แบบพูดถึงซีรีส์ไปด้วยในตอนที่ได้รับรางวัลขวัญใจจริงๆไม่ได้กะจะมาโปรโมทหรืออะไรครับคือ มันเป็น production ที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นจริงๆคือมันสวยงามมันยิ่งใหญ่แล้วก็ มันละเอียดมากๆเลยในทุกๆอย่างครับอยากจะให้ทุกคนเห็นฝีมือ และศักยภาพของคนไทยจริงๆว่าเก่งพี่ๆทุกคนเก่งมากๆจริงๆ
จริงๆความน่ารักของนักแสดงก็คือเวลาแบบออนตอนใหม่อ่ะอย่างล่าสุดพี่ซีก็เหมาโรงไหม
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้ความตั้งใจของพวกเรานักแสดงเองเลยไหม
ไม่ต้องถือแล้วเหรอ
ไม่ต้องถือแล้วก็ได้ค่ะเพราะมันหนัก
เออเออ เออนะวางได้วางได้
ครับ
อ่ะต่อ อ่ะ
<laughs> ตัวตก
ความตั้งเป็นความตั้งใจของนักแสดงเองไหมคะที่อยากจะแบบดูไปพร้อมๆแฟน
ใช่เป็นความตั้งใจของเราเองซึ่งมันสนุกนะสนุกมากแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆครับซีรีส์เรื่องหนึ่งก็คือมีแค่14
เออเออ
EP หมายถึงon อย่างมากก็ประมาณ3เดือน 2-3 เดือนอย่างเงี้ยครับซึ่ง หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าจะได้มี moment แบบนี้อีกเมื่อไหร่ แล้วก็ผมมาชอบดูกับทุกคนเพราะว่าแบบจะได้เห็น react ของทุกคนจะได้แบบ เห็นว่าทุกคนกรี๊ดตรงไหนรู้สึกเขินรู้สึกอินไปกับซีรีส์ที่เราตั้งใจทำกันขนาดนี้หรือเปล่า แต่ว่าล่าสุด ไม่ว่างพอดีว่างไม่
เดี๋ยวเลยไปคนเดียว
ตรงใช่ตอนแรกมีคิวคิวถ่ายแล้วก็ยกคิวไปกระทันหัน
อ๋อ
แล้วก็มีนัดกับครอบครัวพอดี
อ่า
ใช่ไปทำบุญกับครอบครัว เป็นบุญใหญ่ด้วยก็เลย พลาดไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ทำบุญกับครอบครัวแบบนี้บ่อยๆแล้วก็นานมากแล้วด้วย
อ่า อ่ะขอเรื่องสุดท้ายล่าสุดเหมือนประกาศภาพยนตร์ของเรามาปะ
อ๋อใช่
ยังไงนะ ครบไหมแม่ทุกเรื่องเลยเนาะ เออ เลิศเลิศ
รางวัล
ภาพยนตร์ล่าสุดของ Nunew ค่ะทุกคนปรบมือ
ภาพยนตร์
อ่ะเขาเปิด